โดนโยงนางเอกหน้านิ่งเลิกแฟน ขุดความจริงตีแสกหน้างานนี้เงิบ หลังเพจดัง เจ๊มอย108 ออกมาเปิดเผยเรื่องราว ข่าวอักษรย่อ นางเอกหน้านิ่ง อาจแอบเลิกแฟนเงียบๆ ระบุว่า วันนี้วันมาฆบูชา นางเอกหน้านิ่ง เขาเลิกกับแฟนหรือยัง กูไม่รู้ แต่วันนี้จะไปเวียนเทียน ไหว้พระ สวดมนต์ เป็นเหตุให้คอมเมนต์ชาวเน็ตออกมาคาดเดา และเชื่อมโยงกันไปที่นางเอกหลายราย และหนึ่งในรายชื่อที่โดนโยงเต็มๆคือ ริชชี่ อรเณศ ดีคาบาเลส เหตุชาวเน็ตรายหนึ่งไปเซิร์ชกูเกิลคีย์เวิร์ดนางเอกหน้านิ่ง แล้วเจอริชชี่โผล่ขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตาม ล่าสุดแฟนๆริชชี่ของงัดหลักฐานเปิดเผยความจริงมาตีแสกหน้า กับคอลเลคชั่นภาพหวานๆของริชชี่และแฟนหนุ่มพระเอกสุดฮอต ก็อต อิทธิพัทธ์ ที่เขาควงแขนกันไปเที่ยวเกาหลีแบบแฮปปี้สุดๆ ตอนนี้ก็ยังไม่กลับนะจ๊ะ ถึงจะไม่มีภาพคู่ แต่ก็ดูรู้ว่ารักยังหวาน เพราะคนที่ถ่ายภาพสวยๆให้ริชชี่ก็คือก็อตนี่แหละ เป็นอันจบข่าว นางเอกหน้านิ่งไม่ใช่ริชชี่แน่นอน แต่จะเป็นใครนั้นคงต้องไปตามขุดกันต่อเองนะจ๊ะสาว